I think we all thought that we did the right thing, but it did.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน รวมถึง เอฟ ซี ช่องรุ่งสองสี่ Channel แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้ช่องรุ่งสองสี่ Channel ก็จะมีตำนานสยอง หาดแม่รำพึง สิ่งอาถรรพ์ที่มองไม่เห็น พึงระวัง หาดแม่รำพึง ความงดงามของชายทะเล แต่แฝงไปด้วยความเร้นลับ หลายชีวิตที่ต้องสังเวย ซึ่ง สิ่งอาถรรพ์ที่มองไม่เห็น พึงระวัง หาดแม่รำพึง ความงดงามของชายทะเล แต่แฝงไปด้วยความเร้นลับ หลายชีวิตที่ต้องสังเวย หาดแม่รำพึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดระยอง หาดแม่รำพึงอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร จากถนนสุขุมวิท มีทางแยกขวาที่กิโลเมตร สองร้อยยี่สิบเก้า เลียบเข้าชายหาด เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติ เขาแหลมหญ้า ตั้งอยู่ห่างจากที่ทำการอุทยาน ห้าร้อย เมตร ห่างจากบ้านแพประมาณ หก กิโลเมตร ตัวหาดทรายขาวสะอาด อยู่ฝั่งแผ่นดินใหญ่ ถือเป็นหาดที่ยาวที่สุดของฝั่งทะเลด้านตะวันออก มีความยาว สิบสอง กิโลเมตร สุดหาดเป็นที่ตั้งของบ้าน ก้นอ่าว อันเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านชาวประมงพื้นบ้าน ในอดีต บ้านก้นอ่าวเป็นหมู่บ้านที่ไกลที่สุด และมีลักษณะเป็นอ่าวเล็กๆ เรียกกันว่าบ้านก้นอ่าว ถนนเลียบชายหาดมีความยาว สิบ กิโลเมตร มีที่พักและร้านอาหารทะเลมากมาย ไว้บริการนักท่องเที่ยว จุดชมวิวที่น่าสนใจแห่งหนึ่งของหาดแม่รำพึงคือ ลานหินขาว ตั้งอยู่ระหว่างกลางของหาด มีการจัดวางสวนหินไว้อย่างสวยงาม ไว้สำหรับนั่งพักผ่อน โดยเฉพาะยามเย็นจะเห็นนักท่องเที่ยว แวะมานั่งเล่นมากมาย รวมทั้งชาวบ้านในแถบนี้ด้วยเองนะคะ ตำนานของหาดแม่รำพึงมาจากนิยายท้องถิ่นของจังหวัด เรื่องตาม่องไล่ ตาม่องไล่เป็นชาวพม่า มีเมียชื่อยายเท้า มีลูกสาวชื่อยม โดยยมเป็นสาวสวยจึงมีชายหนุ่มมาสนใจมากมาย แต่ตาม่องไล่ตั้งใจยกให้พระเจ้ากรุงจีน เพราะเห็นว่าร่ำรวย ลูกสาวจะได้สบาย ส่วนยายเท้า ตั้งใจจะยกให้เจ้าลายซึ่งเป็นหนุ่มหน้าตาดีและขยัน ต่างฝ่ายต่างยกลูกสาวให้โดยไม่ปรึกษาหารือกัน และไม่ถามความรู้สึกของลูกสาวแม้แต่น้อย ครั้นใกล้วันแต่งงานตาม่องล่ายก็เตรียมออกไปหาปลา มาทำอาหารเลี้ยงแขก พบปลากระเบนใหญ่เข้าตัวหนึ่ง ก็ใช้หอกพุ่งเข้าแทง ปลากระเบนหลบทัน หอกเลยพุ่งทะลุเกาะเข้าเกาะหนึ่ง ทำให้เกาะนั้นมีรอยโหว่ใหญ่ ชาวประมงเลยเรียกว่าเกาะทะลุ ซึ่งอยู่หน้าอ่าวเพในปัจจุบัน ถึงวันแต่งงานขันหมากของพระเจ้ากรุงจีนก็ยกมาพอดีกับขันหมากของเจ้าลาย ตาม่องล่ายกับยายเท้าต่างฝ่ายต่างกล่าวหาว่า อีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรโดยไม่ปรึกษาหารือ ในที่สุดก็ทะเลาะกันรุนแรง ยายเท้าโกรธมากหนีไปสงบสติอารมณ์ที่ชายหาดระยอง จึงเรียกชื่อต่อมาว่า หาดแม่ลำพึงจนทุกวันนี้ นอกจากนี้ยังมีอีกตำนานหนึ่งที่เล่าสืบต่อกันมาว่า มีหญิงสาวชาวบ้านมาโดดน้ำฆ่าตัวตายที่ทะเลแห่งนี้ เนื่องจากผิดหวังในความรัก จึงเป็นที่มาของหาดแม่รำพึงเช่นกัน ไม่ว่าตำนานจะล่ำลือเช่นไร ปัจจุบันหาดแม่รำพึงก็มีชื่อว่าเป็นหาดอาถรรพ์ เนื่องจากมีนักท่องเที่ยวมาจบชีวิตที่หาดแห่งนี้ทุกปี ดังที่เป็นข่าวให้ได้ยินมานับครั้งไม่ถ้วน แต่บรรดานักท่องเที่ยวก็ไม่หวาดหวั่น ยังคงเดินทางมาอย่างไม่ขาดสาย และในที่สุดก็จบชีวิตลงอย่างที่มีการเล่าลือกันล่าสุด นักเรียนจากโรงเรียนวัดทรงธรรม ย่านพระประแดง ที่เดินทางไปฉลองจบชั้นม หก ก็สังเวยชีวิตที่นี่หนึ่งราย จากการถูกคลื่นซัดจมหายไป ก่อนหน้านั้นเพียงสองวันก็เพิ่งเกิดเหตุสลดกับนักท่องเที่ยวสาววัย สิบหก ปี ถูกคลื่นใต้น้ำดูดร่างจมน้ำเสียชีวิต สาเหตุการเสียชีวิตของทั้งคู่เกิดจากอะไร ชาวประมงพื้นบ้านที่หาดแม่รำพึงให้ข้อมูลว่าช่วงเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคมเป็นช่วงลมมรสุม หรือที่ชาวประมงเรียกกันว่าลมสลาตัน ที่จะก่อให้เกิดกระแสน้ำวนทั่วทั้งหาด และที่บริเวณหาดแม่รำพึงจะเป็นจุดที่คลื่นพัดเข้าทั้งสองด้านเรียกว่า คลื่นเอ่อเทพนมหรือเทพนมอันนี้ก็ขออนุญาตด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาที่นี่ด้วย อ่านไม่ทราบว่าจะเทพนมหรือเท เทพนมนะคะทำให้เกิดร่องน้ำใหญ่ตรงกลางมีแรงดูดมหาศาล หากไปเล่นน้ำบริเวณดังกล่าวแม้เพียงแค่หัวเข่าก็อาจถูกคลื่นดูดหายเข้าไปจนทำให้เสียชีวิตได้ ดังนั้นนักท่องเที่ยวจึงควรระมัดระวังไม่ลงเล่นน้ำในจุดที่ปิดป้ายประกาศเตือนห้ามเล่นน้ำโดยเด็ดขาด และไม่ควรเล่นน้ำห่างไกลจากชายฝั่งมากเกินไป เพื่อเจ้าหน้าที่สามารถเข้าช่วยเหลือได้ทันท่วงที หากเกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ แต่มีเหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า บริเวณท่อส่งน้ำมันใต้ทะเล ห่างจากฝั่ง ยี่สิบ กิโลเมตร นอกชายฝั่งตะวันออกของประเทศไทย ที่หาดแม่รำพึงในจังหวัดระยอง ทำให้คราบน้ำมันลอยเข้าหาฝั่ง เกิดความเสียหายกับการท่องเที่ยว และทรัพยากรทางทะเลของบ้านเราอย่างใหญ่หลวง หลายๆภาคส่วนเร่งช่วยกันแก้ปัญหาเพื่อให้ท้องทะเลบริเวณหาดแม่รำพึงกลับมาสวยงามดังเดิมนะคะ คนงานทำความสะอาดน้ำมันรั่วนอกชายฝั่งตะวันออกของประเทศไทย ที่หาดแม่รำพึงในจังหวัดระยองเอ่อซึ่งก็ได้ช่วยเหลือกันหลายๆด้านนะคะ เป็นบริเวณที่ ชายฝั่งของ สุดท้ายแล้วเมื่อได้ช่วยเหลือกันก็หลายๆฝั่งหลายๆฝ่ายมีความร่วมมือร่วมใจกันนะคะของทุกภาคส่วน สุดท้ายแล้วจากความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนก็ทำให้ในปัจจุบันนี้ หาดแม่รำพึงได้กลับมาให้บริการแก่นักท่องเที่ยวได้เหมือนเดิมแล้วนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับการที่ ในเทศกาลสงกรานต์นั้น ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะไปเล่นสงกรานต์กันที่หาดแม่รำพึงกันเยอะนะคะ เป็นความสนุกสนาน เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวที่ยังสนใจอยู่ของเอ่อไม่ว่าจะเป็นคนต่างประเทศหรือแม้แต่คนไทยนะคะ ก็ไปท่องเที่ยวนะคะ โดยที่ไม่เกรงกลัวนะคะ แต่ก็เอ่อคือต้องมีความระมัดระวังด้วยนะคะ ยังไงก็ตามมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
I think we all thought that we did the right thing, but it didn't turn out.